โอ้ยขอแล้วนายเดี๋ยวเอารถมา <laughs> รถมันคือใหญ่คักใหญ่แน่แถวบัดนี้พี่น้อง ฟ้าตะกร้าข่อยมันสิมันน้อยโพดติเหือ สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อพี่นี่นี่นี่มาเด้อนี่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 เมียฝรั่งบุรีรัมย์มันนะ มาเก็บบักแอปเปิลนี่นะ คนกับต้นน้อยๆใส่คนต้นน้อยๆเก็บพี่นะ นี่หน่วยนี่นะ
เก็บเอาเลยพี่
ที่ได้สิเก็บได้ พี่น้อง
มือใหญ่แท้
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
วิบ
โอ้ยหล่น
สติ้งสติ้งสติ้งหลายอยู่
พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยจ้า
คนมาเว้ย
โอ้ยเยอะแยะมากเลยมาช่วยกันเก็บดูซิเก็บแป๊บเดียว
ย้อนดิ่งโลดอันไหนมันสั่งหลายอยู่
ได้เต็มเลยนะ เลิศบอพี่น้องจ๋า
ใหญ่บ่
คุณนะคุณนาย
บ่พอดอกตะกร้า
ได้พนักงานมาเก็บบักหยังเกาะ
แอปเปิ้ล
เนี่ย พอมาดาม พี่น้องบักแอปเปิลจ้าเต็มเลย
เรียน หน่วยอู้ดิกะ
หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้องคุณนายเป็นคนเก็บ
เอาไปเอียงก็ใส่อัน
เอาไปทำโอ้ยนี่หน่วยใหญ่ๆเลย
แอปเปิ้ลกวน แอปเปิ้ลมูสมากันนี่โอเคกันนะเด้งอีก
คุณนะ เดี๋ยวมีตัวหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง อุ้ยเก็บมาเก็บมาอันมันหล่นๆนั่นนะ
มันโลนหมดมันคนน่ะหุ่นโลนหมดจะได้บ่พี่คุณน่ะ
เห็นมันหล่นต้องเก็บเอาให้หมดเลย เพราะว่ามันร่วงเราจะไปทำมากวนเอาทุกคน
นี่
ฟ้าตะกร้าข่อยมันสิมันน้อยโพดติเหือ <laughs> ฉันหัวเราะในเถาะตะกร้าข่อยมันสิบ่น้อยโพดติ ปาดบักแอปเปิลต้นนี่คือหน่วยใหญ่โพดใหญ่โพดแท้เนาะ
แดงเนี่ยเก็บดีเนาะ
พูดนะนี่เด้หน่วยใหญ่ๆนั่นนะ
เก็บเอาไปโหลดมันโลนถึงเมื่อนะ
เนาะ เสียดาย slowly slowly นะอยู่
ฝนคือสิตกแต่
เนาะอุตส่าห์เบิ่งมาบักอย่างดีว่ามันสิบ่ตก ป๊าดคุณนาย มันก็สิโอ้ยเบิ่งมันหล่นถิ่มแต่เสียดายเนาะสะอ้อนหลาย คุณนายรักบอกว่าเอาไปกวนได้หมดเลยคุณนายรักบอก
ไปให้คุณนายรับกวน
มันตกลงมามันอัน มันตกลงมามันอันนี้หมดเลยเนาะมัน
เอาละซะคุยมาเวกเอ
ไม่เป็นไรอู้ลูกหน่วยงามแห้ง
ซ้ำ ซ้ำบ่ถ้าซ้ำก็
ซ้ำบ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาฝานหม่องที่มันเสียแล้วก็
เอาทิ้งโลด
ฝานหม่องที่มันเสียแล้วก็อัน
แม่หนูว่าปีนเอาในปอ
แม่นบ่
ก็จะปีนได้แม่ต้องไม่อยู่
พุ่นน่ะ อู้หน่วยแดงๆเลยพี่น้อง โอ้ยหล่น You can use your hand น่ะนะ เอ้ยอันนั้นน่ะ อันนั้นงามต้องเก็บเด้อ หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องจ๋า
ยังว่ามันหนูเก็บบ่หอดดอก
แม่นบ่ล่ะ คุณนายมาต่อยให้นางงามดึงเอา พี่น้องเขาใส่ คุณนายต่อยให้นางงามดึงเอา เจ้าต่อย นี่นี่แดงๆทั้งหัวนี่
ไอ้นี่บ่
เออ จากสันอู้ยเดี๋ยวสามหน่วยอุ้ยนั่นนี่จะว่าคนเก็บเก่งนี่นี่นี่เนาะมันบ่นางงามเฮ็ดกับว่ากองหมอกเก็กแมก
อุ้ยนี่ไหมสองหน่วย
เฮ้ยคักแห้งพี่น้อง คักเด้มันตัวใหญ่เฮ็ดคือคอยคุณนายพ่อบ่ละมั้งมันหล่นเหรอ
มันหล่นเหล่าแม่เนาะ โอ้ยสามหน่วยก็หนักเลยดิ
มันหล่นแล้ว หนักมันบ่
หนักสามหน่วยหนักมึงมา
โอ้ย เดี๋ยว
จับเบิ่งกัน
ปาดเอ้า
ไงบ่
คุณนาย
คุณนายรักเฮ็ดให้หนูกินแน่ <laughs> คุณนายรัก
คุณนายรักคุณนายรัก
มาเอาเด้อคุณนายรัก
คุณน่ะพี่น้องมาเด้อมาเก็บเอาเด้อจ้าบักอู้มีแต่หน่วยใหญ่
เอาหน่วยใหญ่ๆไปกวนวิม
ปาด
เลยน้อยเอาทิ้ง มันหลายอยู่
พ่อใหญ่จะสิว่าพวกอีลาวมาอีกแล้วแต่ว่าเนาะ <laughs> จากหัว
ก็บ่กินกันมันโลนถิ่มหมด
มันหล่นถิ่มมึงพี่น้องมึงมันหล่นถิ่มเต็มมาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
อุ้ยถ้าแม่นมันออกใหม่ๆเอาไปกินสมแซ่บแซ่บ กับพวก
คุณนายก็บ่เคยมาเก็บจักเทื่อเนาะเฮือนเจ้าของก็ได้เนาะ
อุ้ยพี่สองสามหน่วยก็เหลือกินเหรอ
แม่นบ่
กินผู้เดียว
นะ take out from the
โอ้ย sorry
สนุกสนานพี่น้องจ๋า นะ ผู้ใดเนาะมาซื้อแนวตอยไว้เนาะ
เต็มละ เต็มแล้ว
โอ้ย
10 หน่วยเต็ม
วิม can you go get the put it here
ดูมาอบดิกรม
นี่ put here
Ja, in de
อ่ะ Can you go get the shopping bag เอาหน่วยแดงๆคุณนาย นี่เนี่ย หน่วยแดงๆ
Jan, ik ga pikken. Ik ga appel u pikken.
Allemaal pikken, ja.
Ja. <laughs>
<laughs> นี่หน่วยแดงๆนี่คุณนาย
We gaan appelmoes maken.
Ja, doe maar, oké.
<laughs>
Mogen allemaal af. Geen probleem.
นั่นน่ะ
เพิ่นบอกว่าให้เก็บเอาหมดเลยหมดต้นเลยพุ่นนะ
นี่
Op de grond laten liggen.
อ่ะอย่าขุด
Op de grond niet.
โอ้พ่อใหญ่เราบอกว่าบ่ต้องไปเก็บหน่วยทั้งใต้ดินว่าซั่นหน่วยแต่มันหล่นบ่ต้องไปเก็บเอาเด้อว่าซั่น
ขุดขุด เพิ่นว่าให้เก็บเอาหมดต้นเลยพุ่นนะ
เพราะมันจะหล่นถิ่มหมดเนาะ
จ้ะบ่มีคนกินดอก
เป็นตาหน่ายเนาะมันมีคนกินเนาะ
สามหน่วยก็เต็มแล้วฮะ
ไปน่ะพี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้ะ
เอาวิ่งหายไปไหนล่ะ
ไปเอาถุงพัดถุง ปาด นี่หน่วยแดงๆเนี่ยแม่ไม่มาเห็นแต่เหรอ เอา พุ่นน่ะหน่วยแดงๆทึ่งๆพุ่นน่ะ
อุ้ยพี่หนูเตี้ยหนูสิหอดบ่ล่ะ
ฮอดไม่มันบักยาวหนักเตี่ย หนักก็เอาเทละหน่วย
นักแล้วหน่วยหนึงนี่ บ่
หน่วย
หน่วยหนึงบ่นัก
จะอยากหัว
ตัวเองตอนนี้น้อย แต่ว่ามันก็ ขยายได้เด้ล่ะเนาะ
พอเอาจำนั้นแหละมันเห็นแต่ขยายไปย่ามเห็นแต่สิหนัก โอ้ยอยากหัวเนาะ
มันแนมบ่เห็นสนมัน เออได้ละ
ได้แล้วเห็นบ่นี่หน่วยหนึ่งแดงๆ
ขี้เดียดคนบอกเด้ ไปบ่มีแล้วบ่มี
พี่น้องได้เต็มตะกร้าแล้วจ้า เห็นบ่นี่ โอ้ my god จับดูสิฝ่ามือมันเท่ากับฝ่า นั่งลงสิคะคุณนาย กับฝ่ามือคุณนายเนี่ยใส่หน้าดูสิใหญ่ขนาดไหนจะได้รู้ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนพี่น้องจ้ะ หน่วยใหญ่แห้งจ้ะมาสองหน่วยเอาหน่วยใหญ่ๆหน่วยใดก็ใหญ่ขึ้นเหมือนนั่นแหละนี่เห็นบ่ใส่หน้าบาง หน่วยใหญ่แห้งเนาะพี่น้องจ๋าเนาะพี่น้องมันโลนเต็มทั้งไตเต็มอยู่
พี่อู้พี่
หน่วยใหญ่บ่พี่น่ะ
ยังบ่ มันโลนถิงเสียดายหมด
พี่น่ะ เหมือนนางงามเป็น เต้นเอาเต้นเอาเหรอ ปาด
อุ้ยหิวบ่ไหว
อันนี้ก็ใส่
อยากกินไม่ได้
อันนี้ก็ใส่นางงามเอาไปนั่นก่อนเอาไปใส่รถไว้ก่อนตัวกันเนาะ
เก็บไปหมดเลยบ่
มันหนักไปนี่เนาะพี่น้อง ปาสิโทพุทโธพุทธัง พุ่นน่ะหน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะแม่พุ่นแม่พุ่นแม่
อุ้มนี่ไหม
นี่หน่วยแดงๆนี่แน่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ไผสิมีแห้งเอาหมดพุ่นน่ะบิ๊กๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพูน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  Go over there inside พุ่นน่ะ
ไปเก็บไว้จะไปเอาบักมีถุงลายบ่ไปเก็บเอาไว้ถ้าไปถ้าบ่มีหนูสิแล่นไปเอาเฮียนแม่ยาอุ้ยนี่แดงแดง
มี นี่หน่วยแดงๆเลยพี่น้องจ๋า
เล็บได้บ่ถ้าบ่ได้ไปเฮ็ดเอง
เอาหน่วยแดงๆก่อนนะ
เพราะมันสิซ้ำแล้ว
Take the red one พี่น้อง โอ้ยสิได้บ่นอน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  เลิศพุ่นน่ะหนักคุณนายมาจับเลยมันหนัก พี่นะพี่น้อง จังโซ่เบิ่งหน่วยใหญ่เป็นโอ้ย
ว่าเริ่มเลยเนาะ
ใหญ่มากคุณนายคะ อ๋อหน่วยนี่แดงๆตะกินแสบแต่มันเสียเลย นี่พี่น้องมาเด้อมาเก็บเอาเด้อจ้ะ เดี๋ยวเต็มคุเต็มถังมันละพ่อละละมั้งคุณนาย
คือบ่เอาไปหมดต้นโลด
พี่น้องเต็มหมดเลยมันเอาไปไม่ไหวแล้วค่ะ
จะเอารถมาอยู่ดอก เอาไปใส่
พี่น้อง จะเอารถมาอยู่ดอกพัดบ่า มาเก็บเอาเด้อ คุณน่ะพี่น้อง
เอาไปเทใส่รถดากรถไว้ก่อน
เนาะอ้ายตกมันบ่เสียมันตกลงดิน อ๋อจะไปฝากผู้ใดเนาะบัดนี้สูพี่น้องจะเบิ่งแหม เต็มหมดแล้วจ้ะ พอละไปคุณนาย พอแล้วมั้งคะคุณนายค่ะ เต็มเลยเนี่ยทุกคน ป้าจิโท
10หน่วยเต็มถัง
10หน่วยเต็มถังเนาะพี่น้องจ๋าจะมาเบิ่งแหม ปาดเลือดแห้ง
หน่วย
เอาเด้อบาดเท่านี้
ว้า
เก็บไปเฮือนไปแม่ต้นหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นน่ะคนแหนนก็แหนนคนเก็บก็เก็บ พุ่นน่ะ น่ะเต็มอยู่ ใส่ถุงเด้อพี่น้องไปฝากคุณนายรักอุ้ย
ใหญ่เนาะ
ต้องเทียบกับหน้าดูนะคะ หน่วยใหญ่ซ้ำหัวเลยพี่น้องจ๋า
ใหญ่เนาะ จ้าโอ้โหคุณนะ
ปาด ไว้สำหรับเห็ดแยมโดยเฉพาะเลยตอนนี้เนาะ
เอาบักสมมากินบ่เอาบักพริกมาผสม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยจัด
ผู้ใดเอามีดมามีมีดบ่ไปเอามีดนะ
มี เอามาหมดแล้วเอามาเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ
เตรียมมาบอม
<laughs> เลยพี่น้องมาด้วยจ้ะสนุกสนานคุณหน่วยใหญ่ใหญ่จะมาเคยเห็นหน่วยใหญ่ป้านี่พี่น้องจะเบิ่ง
ดิแก แก วิม วิม วิมดิแก
หันหน่วยแดงๆหันทางแดงๆมาเบิ่งคุณนายขา นี่เห็นบอกอุ้ย
กับ
วาสนาเด็ก อันบักเขือใหญ่เนาะโอ้ยบักหยังเกาะ
แอปเปิล
บักแอปเปิลใหญ่พี่น้อง
เตะ
ว้า ฉันเตะไป
วันนี้พี่เตะมาพี่ใหญ่เลยนะ
เอาบ่ โอ้ยขอละนายเดี๋ยวเอารถมา <laughs> รถมันคือใหญ่คักใหญ่แน่แถบบัดนี้พี่น้อง มัน ฉันหัวเนี่ยถอเหือ ปาจิโท
มาซอยกันวะ
เอาถุงหน่อยฉัน ยกไหวอยู่คุณนายค่ะ <laughs> คุณนายมันยกบ่ไหวเนาะพ่อเราเลยโอ้มันหลายแห้งแต่เอาไว้ก็เสียดายเนาะ
มันมีเฮียสิ่งมึงว่ะ
มันโลนถิ่มพี่น้องจ๋า จ้ะมันเดี๋ยวมันไม่ตกหรอกมันก็อย่างนี้แหละ พี่น้องมาเก็บเอาด้วยจ้ะนี่นวลแดงๆนี่นวลแดงๆนี่
ตัวนี้อยู่ไกลๆวะ
black red one นี่ เฮ้ยอีนางงามนี่เก็บบ่หยุดบ่หย่อนเลยว่ะ
โอ้ยมันมือเด้
เก็บบ่หยุดบ่หย่อนบ่เศร้าเลย นี่ the red one นี่ on top นี่ พุ่นน่ะสามีผู้ใดพุ่นน่ะ บ่เห็นบ่เห็น อ้ายตก อามาฉันสิไปเฮ็ดอันนี้มื้อแลงเลยพี่น้อง It's okay.
มาละ อุ้ยซ้ำ เอามีดมาปาดบ่
แกะบ่ได้ดอกพ่อเอาไว้นี้
Too strong.
อุ้ยเอาซุปเปอร์สิ่งโดด
บ่จะเอาไปอันนั้นน่ะจะเอาไป
You smell it?
ยา
พุ่นน่ะพ่อใหญ่สามีมาแล้ว
Appeltje nog?
สามีมาให้กำลังใจ ลูกแดงสวยมากเลยทุกคนดูสิ ขนไปเฮือนพี่น้องขนไปเฮือน
เอามาใส่อีกตะกร้านึงนะ
โอ้ยมันตกมาพี่ สลีใหญ่ปะเตีย ได้สลีใหญ่ภาษาบ้านเฮาเนาะลืมแล้วเด้ข่อยลืมแล้วเด้
ว่าแม่นเขาเอิ้นสลี
เขาเอิ้นสลีเนาะ รถอิหยังก็รถไถลากสลีนั่นเนาะ พี่น้อง ใหญ่แห้งกินบ่หมดอีกเด้อจ้า
เขาก็เรียกว่าซุปผีบ้า